กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาบูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการประชาสัมพันธ์แคมป์คนงานในพื้นที่รับผิดชอบถึงมาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามจังหวัดยะลาตามประกาศล็อกดาวน์กทมปริมณฑลและสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่ม ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา พันเอกทิมเรือนโต รองผู้ว่าการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหารตอบสนองนโยบายผู้บังคับบัญชาภายใต้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในภารกิจควบคุมแคมป์คนงานและไซต์งานก่อสร้างในเขตพื้นที่จังหวัดยะลาและภารกิจควบคุมการเคลื่อนย้ายแรงงานของสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงมอบหมายพันเอกรุ่งแย้มผกาหัวหน้าฝ่ายการข่าวเป็นผู้แทนหน่วยเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการประชาสัมพันธ์ในแคมป์คนงานในพื้นที่รับผิดชอบได้รับทราบถึงมาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามจังหวัดและในพื้นที่ทั้งนี้พลตำรวจตรีธินกรรังมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลารองผู้ว่าการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายตำรวจประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาแรงงานจังหวัดยะลาจัดหางานจังหวัดยะลาประกันสังคมจังหวัดยะลาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลาสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยะลาตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดยะลา ตำรวจสันติบาลสาธารณสุขจังหวัดยะลาและปลัดอำเภอเมืองยะลาเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองยะลาโดยมีพันตำรวจเอกตรัยฤกษ์ ปัญญาไตรรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูรักษาราชการแทนผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองยะลาเป็นประธานการประชุมก่อนลงตรวจพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์และแจ้งการปฏิบัติต่อผู้รับเหมาก่อสร้างที่พักคนงานก่อสร้างในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาสามเป้าหมายได้แก่แคมป์คนงานก่อสร้างห้างหุ้นส่วนจำกัดประสิทธิ์ธุรกิจก่อสร้างแคมป์คนงานก่อสร้างบริษัทหาดใหญ่สรรพกิจและแคมป์คนงานห้างหุ้นส่วนจำกัดอินทรายะลาก่อสร้างผลการปฏิบัติผู้ประกอบการรับทราบแนวทางปฏิบัติและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อีกทั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาได้บูรณาการกับหน่วยงานข้างต้นในการปฏิบัติภารกิจตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในไซต์งานก่อสร้างและประชาสัมพันธ์มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้เชิญผู้ประกอบการธุรกิจรับเหมาก่อสร้างร่วมรับฟังปัญหาตามสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาพบว่าแรงงานต่างด้าวของจังหวัดยะลาไม่มีผลกระทบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนื่องจากแต่ละบริษัทที่อยู่ในพื้นที่มีแรงงานต่างด้าวอยู่ในแคมป์นั้นๆเป็นระยะเวลา สามถึงสิบ ปีขึ้นไป และไม่พบแรงงานต่างด้าวมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาในห้วงนี้ส่วนในประเด็นการเข้าออกจากแคมป์คนงานเช่นซื้ออาหารนายจ้างจะมีมาตรการให้ออกซื้อสัปดาห์ละครั้งครั้งละไม่เกินสองคนซึ่งปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดยกเว้นแรงงานต่างด้าวจากเขตติดต่อจังหวัดใกล้เคียงและประเทศมาเลเซียหลบหนีเข้ามาหรือคนในพื้นที่ไปทำงานร่วมกับต่างด้าวนำมาติดต่อในพื้นที่ประกอบการอีกทั้งยังไม่มีประวัติแรงงานต่างด้าวในจังหวัดยะลาติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาก่อนแต่อย่างใด ชนันชนภูเตะถ่ายภาพจ่าสิบเอกโชคดีชุมเดชรายงาน
มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี
มั่นคงดีด้วยเรา กอ รมน.